คิดจะซื้อที่ดิน เลือก บอยเศรษฐีนาคราช
สวัสดีครับผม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 นะครับพบกับกำนันโออีกแล้วนะฮะวันนี้ผมมายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเอ๊ะทุ่งนาอะไรไม่สีเขียวนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งและที่สำคัญไม่ได้มาคนเดียว
ใครอ่ะ ใครกัน
มี ตัวเล็กๆมาตัวหนึ่งฮะ
พุดเดิ้ลเหรอ
ใช่
เฮ้ยคนครับสวัสดีครับผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชครับ
<laughs> อ่ะวันนี้เราสองคนนะครับสองตัวบาทอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเลยนะครับ
อ่า
อ่าวันนี้จะนำเสนออีกหนึ่งแปลง
ไหนแปลงไหนอ่ะ
อ่า เนี่ยแปลงนี้แปลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนี่นะแปลงนี้เนี่ยนี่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 
อ่า อ่าอ่า
ที่ไถเนี่ยมีไถอยู่แปลงเดียวนี่แหละ
อ๋อเออ
อ่าจากธงชมพูเนี่ยอ่าเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอ่า
อ่า
ทีนี้เนื้อที่ทั้งหมดหกไร่สามงานแปดสิบเก้าตารางวาเรียกเจ็ดไร่เลยด้วยกัน
อ่า เออได้จะไม่งงอ่า
มันถูก บอกราคาก่อนหนึ่งจุดสองเก้า
เท่าไหร่
ล้านบาท
หมดยกแปลง
หนึ่งจุดสองเก้า รบอ่า
อ่าลูกบาศก์เมตร
ลูกบาศก์เมตร <laughs> ไม่ใช่ล้านบาท
อ๋อ
อ้าวอย่าเครียดนะครับวันนี้วันหยุดของหลายๆคนนะฮะวันทำงานของพวกเรานะครับ
อ่า
ข้อเสียมันมี อันดับแรกเลยนะ
เป็นเป็นยังไง อ่า
ไฟฟ้าประปายังไม่มี
อ่า
ถนนเป็นถนนอ่าเป็นพื้นที่จัดรูปประเภทสอง
ถนน ลูกรัง
อ่าเป็นถนนลูกรัง
อืม
หัวท้ายมีคลองน้ำ
อ่า
ลำรางสาธารณะอันนี้ยังไม่มีน้ำเป็นคลองดินไปก่อน
แล้วอันนี้อันนี้เขาทำไมตัดต้นมงต้นไม้แล้วก็
กำลังรีโนเวทพื้นที่ของแปลงเนี้ยเขาเพิ่งโอนไปคนกรุงเทพเข้ามาซื้อ
อ๋อย่ะ
อ่าแต่แปลงนี้มันโชคดีอย่างหนึ่ง ท้ายติดคลองน้ำข้างหลังถนนเส้นของเราใช่ไหม
อ่า
หน้าติดถนนลาดยาง
อ้าวโห
อ่าเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าของเราอ่ะอยู่ไม่ไกลจากถนนลาดยางลงมาสี่ร้อยเมตรเอง
ลาดยางเส้นใหญ่นะวิ่งเข้า
อ่า เนี่ยถนนเส้นนี้สี่ร้อยเมตรประปาไฟฟ้าไม่มี
วิ่ง วิ่งเข้าหมู่บ้าน อืม
แล้วข้อเสียอีกข้อหนึ่ง ท้ายสุดเลยนะครับระยะสิบเมตรเนี่ยเราติดสายไฟแรงสูง
หน่อยหนึ่ง
ประมาณสิบเมตร
อ่า
อ่าติดรัศมีมันนะ
อ่า
อ่าสิบเมตร
ไม่ยากไม่ยาก
ไอ้ตรงนั้นน่ะเราขุดบ่อเลี้ยงปลาได้ปลูกต้นไม้แต่ไม่ให้ต้นไม้ที่เป็นไม่ไม่ใช่ไม้ยืนต้นสูงๆอ่ะพวก
อืม กะเพรา
สะระแหน่
อ่าได้
อ่า <laughs> พวกกล้วยมะม่วงอ่ะได้
อ่า
อ่า หน้ากว้างแปลงนี้นะครับ หกสิบเมตร ไอ้ลำรางเส้นเนี้ยเป็นของเราเนี่ยให้ดูให้ดูเสาไฟก่อนเห็นไหม
โอ้ นี่นะนี่นะ อ่า
เสาไฟแรงสูงอ่ะติดท้ายของเราอ่ะมุมมุมซ้ายนะติดแค่มุมเดียวนะ
อ่า อ่า
ระยะสิบเมตรเอง
อ่า
อ่า ถ้ารับได้ข้อนี้ไอ้ข้อเสียทั้งหมดเนี่ยมาคุยกันแต่ข้อดีที่ผมมองเห็นคือราคามันถูก
อืม
หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทราคาต่อรองได้อีกนิดหน่อยจิ๊บจิ๊บนะฮะ
นิด นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าเฉลี่ยแล้วไร่ละแสนกว่าบาท
โอ้
อ่า หมุดเขตอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ธงชมพูของเราเนี่ยนะฮะหน้ากว้างไปหกสิบเมตร
อ่า อ่า ปื๊ดไป
ด้านหน้าผมเนี่ย ทิศเหนือ
อ่ะ
ทางหลังผม
ทิศอึง
เออ เล่นทุกมุกทุกคลิปนะฮะ
<laughs> เออ เฮ้ยแล้วอะไรนั่นน่ะเหลืองๆนั่นน่ะ
นะนั่นแมคโครกำลังทำโคกหนองนาอันนั้นเป็นที่แปลงที่เราปิดการขายไปตอนนี้แมคโครเราก็ประสานงานให้อยู่
นั่นน่ะ โอ
อัน้นั้นสิบไร่
ขุดโคกหนองนา
อ่ะเลยไปเนี่ยเลยไปเนี่ยเป็นโคกหนองนาทั้งหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเราเนี่ย
อ่า
คือถ้าไม่เปี่ยวไม่เหงามีเพื่อนบ้านแน่นอนเป็นคน
อ่า
ต่างพื้นที่เหมือนกัน
อืม
ลึกเข้าไปสองร้อยเมตร
โอ้โห
อ่าสองร้อยเมตรมันจะติดเสาไฟสายไฟแรงสูงอ่ะอยู่มุมเดียวนะฮะ
อ่า
พื้นที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรี
โอ้โห
ห่างจากตัวเมืองลพบุรีสิบ สิบกิโลได้
สิบกิโล
อ่าห่างจากถ้าท่านมาจากดอนเมืองอ่ะ ร้อยสิบกิโลได้
โอ้ก็แค่นี้เอง
อ่าขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง
ขึ้นเครื่องบินมาล่ะ
ถ้าเครื่องเครื่องบินมาสิบห้านาที
ทำไมอ่ะตก <laughs> เฮ้ยเครื่องบินมีมีติดไฟแดงไง
ติดไฟแดงหน่อยนึง
โอ้
ถ้ามาจากอยุธยาแค่ สี่สิบกิโล
สี่สิบกว่าโลสี่สิบห้าโลประมาณนั้น
อ่า มันเป็นพื้นที่จัดรูป รูปทรงมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงเนี้ยรังวัดแล้วแต่แต่ถ้ามีใครสนใจต้องรังวัดอีก
อ่า อ่า
ต่ำกว่าถนนถ้าถมไปเนี่ยถมไปเนี่ยประมาณห้าสิบเซนได้
อ่า
แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าถ้าท่านจะไม่ถมนะไม่ถมก็ได้นะ
ได้
ลักษณะเด่นของแปลงนี้คือดูดิน ดูดินนะ
อ่า
ดินสีเดียวกับทิศอึ่งนะ
อ่าสีขาว
อ่า ดินอย่างเงี้ยมันเป็นดินร่วนเหนียว
อ่า
ออกเหนียวแต่ไม่เหนียวหนึบ
อ่าฟูฟูดีนะ
อ่า ดินที่นี่ทำการเกษตรได้ปลูกอะไรก็ได้
เออ แปลงนี้ดีไม่เผานะกำนันโอ้เนาะ
ฮะ
เขาไม่เผาหญ้าไม่เผาอะไรเนาะ
ใช่
เขาไถกลบไปเลยใช่ไหม
ไถกบตีเป็นปุ๋ยเลย
อ่า เออดีเหมือนกันเว้ย
อ่า ถ้าท่านรับในเรื่องของสายไฟแรงสูงได้นะแปลงนี้ผมว่ามอง ไม่ใช่ปัญหาเลย
อ่า
มันขุดบ่อเลี้ยงปลาได้เพราะว่าเขตรัศมีสายไฟแรงสูงเขาไม่ให้ปลูกอาคารบ้านเรือน
อ่า
ไม่ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่
อ่า
อ่า ในรัศมีสิบเมตรเนี่ย มันจะมีการเขตของเขาอยู่
มันก็ไม่ยากเพราะด้านท้ายมันติดลำรางไงแล้วก็ขุดสระแล้วก็เอาน้ำเข้าทางนั้นได้เลยเนาะ
ขุด ใช่มันเป็นลำรางหัวท้ายเลย
เออ อ่า
คูส่งและคูทิ้ง
ครับ
อ่ะหน้ากว้างจากจุดเมื่อกี้นะครับจนถึงจุดนี้เลย
เนี่ยธงนี้นะ
อ่า ชมพูอองตองเนี่ย
มันมีหลักเขตหลักหมุดหรือเปล่า
มีดีมีดี
เดี๋ยวจะเอาคอนกรีตมาตั้งตั้งไว้เฉยไม่เอานะ
<laughs> อันนี้ดูจากถุงนะฮะอันนี้ถุงรังวัดเขามาทำไว้แล้วนะฮะ <laughs> อันนี้ธงของเรานี่หลักเขตอยู่นี่
อ่า โอ้มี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 
นี่ รอบอนี่
อ๋อ
ลูกบาทลูกบาทเมตร
ลพบุรี อ๋อเฮ้ยลพบุรีสิ อืม
<laughs>
อันนี้ขวามือนี่ลำรางนี่ไม่ใช่ของเรา
อันนี้เป็นนอกพื้นที่ของเราอันนี้เป็นของแปลงข้างๆปีนี้ที่เนี่ยทำนาได้ปีละสองครั้ง
อ่า อ่าของเรามีอยู่แล้ว อ่า
อ่า น้ำตัวเนี้ยทำไมถึงดูแล้งดูแห้ง เพราะว่ามันงดทำนา
อืม
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูท้ายๆดูที่ว่ามันติดเสาไฟสายไฟแรงสูงเยอะหรือไม่ตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ
อ่า มันจะเดินยากไหมเนี่ยกำนัน
อ้าวเดินเหมือนขนคาไม่เท่ากัน
กระเพกกระเพกไง
<laughs> กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เนี่ยอยากให้ดูดินนะฮะ
ดูดู ดูกำนันนะดูเขาโซ่นะถ่ายที่เท้านะฮะดูกระดกกระเด็กกระดกกระเด็ก
นี่นะ นี่นะฮะ
อ่าดิน
ดูดินนะ
อ่า
อ่า ดินดำเลย
อ่า
ฟูนะ ถ้าเป็นดินเหนียวนี่มันจะเลื่อม
อ่า
อ่า ดินฟูเลยนะครับ เจ้าของเขาเลี่ยงไม่ได้เรื่องสายไฟแรงสูง
อืม
อืมก็ขายตามสภาพเนาะอยู่ที่ใครรับได้รับไม่ได้
ครับ อืม
อ่า มันแก้ไขได้
มันก็ไม่ได้ปัญหาอะไรนักหนา อ่า นะครับ เนี่ยก็ลงมาจากถนนลาดยางเส้นในหมู่บ้านวิ่งในหมู่บ้านนะประมาณสี่ร้อยเมตร นี่แล้วก็มีการทำโคกหนองนาตรงนี้ด้วยนะครับนี่แมคโครขุดอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่ติดกับถนนลาดยาง เข้าไปนี่ก็ประมาณสองกิโล สองกิโลก็จะถึงหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ ถ้าวิ่งขึ้นถนนลาดยางในซ้ายมือก็เข้าไปหมู่บ้านอีกนะครับประมาณกิโลครึ่ง หมู่บ้านใหญ่เลยนะครับมีทั้งโรงเรียนทั้งวัด ผู้คนเยอะแยะนะครับไม่ต้องกลัว ข้อดีของมันคือมันราคามันถูก แล้วก็ มันไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับที่ดอนเมืองเนี่ย หนึ่งร้อยสิบกิโลโดยประมาณ อ่านี่ครับ ก็มี เพื่อนบ้านก็มาทำโคกหนองนากันแล้วนะครับเนี่ยดูเขาปลูก มะละกอไว้นะมะละกอลูกเต็มเลย เนี่ย เห็นไหม อ่าอ่า นะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นะครับกำนันโอติดสายอยู่นะครับติดสายอยู่ อ่า เห็นไหม ดินดีดินดำนะครับตอนนี้เขางดทำนามันก็เลยดูแรงๆนะครับอ่ามากินติดสายอยู่
มาแล้ว เมื่อกี้ติดสายลูกค้าโทรเข้ามากำลังจะถึงที่นะฮะ
อ่า ครับ
อ่ะต่อกันเลยนะครับ
อ่า
ก็คือถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงนี่นะยังไม่ถึงกลางที่เลย เออ
<laughs> เดินยังไงเนาะ
โอ้โหก็ดูมันเดินดิกำนัน
อ้าว ข้อเสียก็บอกไปแล้วข้อดีข้อดีหลักๆเลยคือ
<laughs> เอียงเอียง
มันไม่ไกลจากลาดยางมากราคามันถูกที่สำคัญคือราคามันถูก
อ่าสี่ร้อยเมตร อืม
ท่านจะซื้อเก็บไว้หรือจะปลูกปลูกปลูกป่าปลูกด้านหน้าเนี่ยได้
อ่า
อ่าแล้วท้ายๆก็ทำเป็นธนาคารน้ำเก็บเอาน้ำไว้ใช้ในการเกษตร
ได้เลยเนาะ
เลี้ยงปลาปลูกผัก ปลูกปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้กินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เป็นฟาร์มนะฟาร์มฟาร์มไม่ได้
อ่า
อ่าถ้าเลี้ยงไว้ใช้กินในครัวเรือนอ่ะได้
ครับสิบตัวยี่สิบตัวไงเนาะ
อ่า อ่า ก็ลองดูนะครับเพราะว่าอยู่บริเวณรอบข้างตรงปากซอยเข้ามาตรงลาดยางเนี่ย เขาทำโคกหนองนาเสร็จละ
อ่า
สี่ร้อยเมตรนะครับลงจากลาดยางมาเนี่ยไม่ไกล
แล้วก็อีก อีกแปลงหนึ่งกำลังขุดเห็นไหมน่ะ เห็นไหมที่มีรถขุดอยู่น่ะ
อ่า มันไม่มีรถพลุกพล่านท่านถามว่าความกว้างถนนนะมันสี่เมตร
อ่า อ๋อ
สี่เมตรรถสวนไม่ได้
ครับลูกลังเนี่ยนะ
แต่ว่าเราลงมานิดเดียวลงมานิดเดียวเราก็ถึงที่เราแล้ว
เออ
มันไม่มีใครค่อยสัญจรแล้วครับมันเข้าออกได้หลายทาง แปลงเนี้ย
ถ้าเราซื้อไว้เนี่ยสมมติอะซื้อไว้แล้วเก็บไว้ก่อนได้ป่ะ
เก็บได้
เนาะ อีกหน่อยราคามันก็ต้องต้องปรับขึ้นอยู่แล้วเนาะ
เก็บแต่เงินมันก็จะจมแหละ
อ่า
แต่ถ้าถ้าใครมีเงินเย็นอะ
เงิน
เงินที่ออกจากตู้เย็นมานะ
อ่าหรือช่องฟิตนะ
ใช่
โอ้โห
ซื้อได้ <laughs> อย่าง
ใครจะไปเก็บไว้ในนั้นกำนัน
เก็บไว้รอราคาถามว่าอนาคตอ่ะภายใน สี่ห้าปีอ่ะราคามันก็ขึ้นอยู่แล้วล่ะ
อืม
ราคาที่ดินมันขึ้นทุกวันแต่เรายังไม่เห็นค่าเม็ดเงินมันแค่นั้นเอง
อ่า
ปีสองปียังไม่มีความเจริญนะครับแถวนี้
เออกำนันได้ดูข่าวป่ะที่เขาบอกให้อะไรนะเดี๋ยวนี้ให้ปั๊มลูกกันนะเห็นป่ะ ต่อไปประชากรจะเยอะจ้ะ
ให้ปั๊มลูก
เออ
ยกปั๊มน้ำมันให้ลูก
ไม่ใช่แล้วเขามีโครงการอะไรไม่รู้ครับผมดูข่าวมาเช้าเนี้ย
เหรอ
เออ
โครงการ
เขาบอก
รัฐบาลเหรอ
เออเขาบอกตอนเนี้ยประชากรมันไม่มัน
มันไม่ balance
ไม่ค่อยได้มีเยอะ เออ
มีโครงการนี้ด้วยเหรอ
มี เออแล้วใกล้วาเลนไทน์ด้วยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องหยุดงานสักอาทิตย์หนึ่งอะ
ทำไมครับ
ปั๊มลูก
<laughs> มันปั๊มแบบดินเหนียวป่ะ
อ่ะดูดินต่อ
โอ้
นี่ เสาไฟแรงสูงนะอันนั้นคนละแปลงกับเรานะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวจะไปดูดูแนวแนวเขตเสาไฟสายไฟเลย
อ่า
อ่า ข้อดีเราบอกหมดข้อเสียเราบอกหมดถ้าท่านรับได้ใน
อ่า
ข้อดีและข้อเสีย
มาดูกัน
อ่ารับได้ในเรื่องของราคา
อ่า
ต่อรองได้อีกนิดหน่อย
อ่า
นิดหน่อยนะ
อ่า
เพราะว่าเหมือน <laughs> ราคามันลดมาแล้วอ่ะ
ครับ
อืม ก็ลองดูนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจอยู่ที่
เออ
ซื้อแล้วไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋าอ่ะซื้อแล้วลงทุนน้อยที่สุดอ่ะ
ดุลพินิจ อ่า ใช่
อ่าท่านเสียเงินซื้อที่ดินแล้วก็ ลงทุนปรับปรุงให้น้อยที่สุด
ครับ
อันเนี้ย ที่ที่เจ็ดไร่อ่ะถ้าขุดอ่ะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จ
เสร็จเสร็จ
อาทิตย์หนึ่งชั่วโมงละพันร้อย ตีไปวันละแปดพันแปดห้าสี่สิบลงทุนหกเจ็ดหมื่นเอง
อ่า
อืม ท่านได้ที่สวยเลย แถวนี้แมคโครชั่วโมงละพันร้อยนะฮะตัวสองร้อยยี่สิบซีซีนะครับ แต่ถ้าติดต่อในนามเรานะ
อืม
อ่าตัวกลางไม่ใช่ตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กอยู่ที่หกเจ็ดร้อย
อ่า
ไอตัวสามสิบอะ แถวนี้เขาไม่เล่นตัว
ตัวใหญ่เท่าไหร่
อ่าไอตัวสองร้อยไม่เล่นเพราะว่าพื้นที่มันแคบไอ้น้ำไอตัวนู้นที่กำลังขุดอยู่ตัวสองร้อยแขนยาวอะ
อ่า ราคาเหรอ
<laughs> พี ซี ไอของเราจะเล่นร้อยยี่สิบ
อ่า
เขตนี้จะเล่นส่วนใหญ่จะเล่นตัวร้อยยี่สิบ ตัวกลาง
ตัวตัวใหญ่มากเขาไว้ขุดลึก
ที่เดียวจบครบทุกเรื่องนะฮะติดต่อช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะฮะ
ๆอ่า
ล้อมรั้วขุดดินถมดิน ทรายลูกรังหิน
อ่า
ปูน
อ่า
คนงาน
ปลูกที่พักอาศัยปลูกต้นไม้
มีให้แต่ราคาคุยกันเอง
อ่า
ติดต่อประสานงานให้ได้ทุกเรื่อง
ครับ
บ้านที่อื่นก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะใต้สะพานลอยอยู่ข้างหน้านี่เองครับ
อ่าไม่ไกล ครับนอนอยู่สองวันไม่ใช่อย่างนั้นเออ
<laughs> เออ อ่ะจะถึงท้ายลึกเข้ามาสองร้อยเมตรนะครับ
อ่าก็ดูที่ว่ามันเดินยากด้วยนะ
อ่า มันเดินยากเป็นก้อนขี้ไถ
อ่า นี่ถ้าสมมุติมีน้ำน้ำใส่ใน ปล่อยให้มันละลายแล้วก็หว่านข้าวได้เลยเนาะ
อ่ะ ตีหมัก หมักดินไว้สัก
อ่า
สามวันมันก็จะเละแล้วก็ตี อ่ะเดี๋ยวไปดูมุมนี้ก่อนมุมที่ไม่ติดสายไฟนะครับ มันติดอยู่แค่มุมเดียวนะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยที่สองร้อยเมตรแล้วมันเดินยากไง
หน้ากว้างหกสิบเมตรลึกสองร้อยเมตร หกไร่สามงานแปดสิบเก้าตารางวา
อ่า
อยู่ที่ตำบล ดอนโพ เอ้ยโคกลำพาน
เออเห็นไหมโคตรลำพาน
อ่าอำเภอเมืองสุพรรณบุรี หอบ
หอบสิ เออ
<laughs>
มันเดินยากถ้ามันเดินแบบพื้นเรียบๆมันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
เอางานสบายก็ไม่ใช่งานของเราสิ
เออ
เออ บุกป่าฝ่าดงลุยน้ำลุยโคลนใช่เลย
ระเบิดกระท่อมเลยป่ะ
วันนั้นไปรีวิวบ้านที่สุพรรณที่ดึงเข้าไม่ได้เพราะไม่เคยชินไม่คุ้นชินกับบ้าน
โอ้ หลง ชอบอยู่ในป่า
เออเนี่ย ถึงเนี่ย ดู หลักเขตนี้กับรัศมีสายไฟ
อ่ะ
มันจะตกตรงนี้พอดี
อ๋อ
เขตสายไฟนะ
ครับ
อ่ากันแล้วที่จะติดติดมุมนู้น
มุมซ้ายมือเรานี่นะ
อ่า มันจะกินมุมของเราสิบเมตร
อ๋อนี่ไง
แค่นี้ไม่ได้พาดผ่านนะแค่เฉียด
อ่ะ ติ่งหนึ่งติ่งหนึ่ง
อ่ามาดู
ไหนๆมาแล้วก็ให้ทั่ว
เออเอารายละเอียดให้ครบเหมือนท่านดูบ้านก็เหมือนเดินอยู่กับเราเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
แต่ท่านดีอย่างหนึ่งท่านไม่ต้องมาตากแดด
ใช่ ไอ้เรื่องตากแดดเป็นเรื่องของพวกเรา
อ่า
เนี่ย ข้างหลังเป็นลำรางสาธารณะ
อ่า
เมื่อกี้ข้างหน้าเป็นคูส่งใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นคูทิ้ง
อืม
อ่า
แล้วครูใหญ่อะ
ครูใหญ่ ลา
ลาอีกแล้วไปไหนนักหนาเว้ย
อืม
เออ
<laughs> วันเกิดพะโลงใช่
ไงโอ้จัดกันใหญ่แล้วตอนนี้โควิดระวังห่างๆกันหน่อยนะ
<laughs> มั่วไปใหญ่เลยเนี่ยถ้าเราไมโครมาเคลียร์พื้นที่นั่นท่านขุดลอกให้มันลึกให้มันสวยในพื้นที่ของท่านก็ได้ครับ เออ หรือจะถมปลูกต้นไม้ต่อก็ได้แต่อย่าเลยมันอยู่นี่เห็นไหมถ้าแหงนขึ้นบนหัวเห็นสายไฟไหม
อ๋อแนวนี้แนวนี้นะ
อ่าเนี่ยเริ่มติดตั้งแต่แนวนี้นะแนวที่ผมยืนนี่นะ
นี่ อ่ะ นี่นะนี่เออ
นี่ ตั้งแต่แนวนี้เลย ถึงธงชมพูเนี่ย
อ่ะ นิดหน่อย
ไม่เยอะอุ้ยขูดสระเบลเลอร์
เออ
ท่านจะ แหมมันแก้ไขได้
แม่ เออออกรูปแม่แล้วอ่ะชักชักอารมณ์
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
คือคือมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไง
เออ
แต่แล้วแต่ความคิดเนาะคนเรามันคิดไม่เหมือนกันถ้ามองเป็นเรื่องใหญ่มันก็ใหญ่
ที่แม่นี่ ที่แม่นี่คืออธิบายไม่ถูก
นี่ถึงธงชมพูนี่อันนี้เป็นร่องร่องน้ำของเรา
อ่ะของเราดิ
อ่า นี่นะ
อืม
อ่า นี่เป็นช่องช่องปล่อยน้ำทิ้งนะ
อ่า
อ่าแล้วดูแนวเสาไฟ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้รัศมีตรงนี้ที่มันกินเข้ามา
อ่ะเข้าไปประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย
สิบเมตร
สิบเมตรอ่ะ
อ่ะถึงนี่นะ
อ่ะประมาณนี้โอ้ยอีกหน่อยเดียวเอง
อ่ะ อ่ะที่เหลือเนี่ยคือพ้นเขตแล้วนะ
อ่ะ
อ่ะ
เนี่ยติ่งเดียวเนี่ย
หน่อยเดียวมุมสามเหลี่ยมหน่อยเดียว
เออ
เนี่ยขุดสระตรงนี้ให้ สัก เอ่อสิบเมตรคูณสิบเมตรเอ้า
อ่ะ
อ่ะ
เหลือแหล่เหลือแหล่
ที่เหลือก็ปลูกกล้วยไปต้นไม้มันไม่ได้สูงกล้วยมันไม่ได้สูงถึงสายไฟที่ไหน
เออ
ข้อห้ามเขามีไม่ไม่เยอะหรอกครับ
อ่า
ห้ามปลูกที่พักอาศัยใกล้แนวเสาไฟห้ามปลูกต้นไม้ใหญ่ใกล้แนวเสาไฟนั่นนะ
อ่า อ่า
ปลูกได้แต่เขาให้ตัดก็ต้องตัดอ่ะ
ใช่
แค่นั้น บางคนกลัวไงกลัวแบบเวลาฟ้าร้องฟ้าฝนตกกลัวจะมีปัญหาไม่ใช่หรอกครับ
อ่า
ถ้างั้นเขตนี้เขาก็อยู่กันไม่ได้ดิ
ใช่
ไอในเมืองที่มีเสาไฟแรงสูงมันก็อยู่กันไม่ได้ทั้งนั้นนะ เอ้า หอบแล้ว
หอบสิ
เนี่ยก็คือแนวนี้เข้าไปอีกสองร้อยเมตรคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เนี่ย อ่า
หกสิบคูณสองร้อย
ลองประมาณเอานะ
อ่า ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อขอชมพื้นที่ได้วันหยุดวันนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ
อ่ะ
ลองมาวัดกันดูว่าแปลงนี้จะอยู่ได้นานไหม
อ่า
เมื่อตรุษจีนผมไปรีวิวสวนมะม่วงมาสิบไร่ผมบอกว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะวันรุ่งขึ้นผมปิดการขายไปแล้ว
จริงเปล่า
สิบไร่สามชุกเรียบร้อยเมื่อวานนี้
จริงเปล่า อ่ะ
อ่า อ่ะโอเคก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับหอบอยู่
ครับ ฮึ
เอาเป็นว่าภาพมุมสูงมีแปลงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจ อยากจะดูคลิปเต็มๆก็ติดต่อขอชมเข้ามาได้นะครับ
อ่า
รายละเอียดข้อเสียเราบอกให้หมดแล้ว
ครับ
นะครับอยู่ที่ท่านตัดสินใจเลือกเอา
อ่า
ไม่เอาแปลงนี้แปลงอื่นก็ยังมี
อ่า
นะฮะในเขตนี้มีประมาณ สี่ห้า แปลงนะฮะแต่แปลงนี้คือที่สำคัญคือราคามันถูกตกไร่ละแสนกว่าบาท และไม่ไกลจากถนนลาดยางมาก
มี มีทั้งเจ็ด อ่าต่ำสุดก็คือหกไร่เจ็ดไร่
มีสองไร่สามไร่ก็มี
สิบไร่ สิบห้าไร่ยี่สิบไร่ยี่สิบห้าไร่
อ่ะ
ลำไร่ลำดับไปเลยเนาะ
อ่ะก็ลองมาดูนะฮะถึงมาดูแปลงนี้ไม่ชอบเดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงอื่นใน
อ่า อ่า
บริเวณใกล้เคียงกันแต่ราคาจะสูงกว่านี้นิดหน่อยโอเคนะครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อๆไป
อ่า ครับผม
เราสองตัวบาทนะฮะวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขเจริญเจริญทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อาละวาดแค่นี้พอ สวัสดีครับ